สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย บ่มีหน้าอกก็อยากโชว์แนวน้องนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ตอนนี้นะคะ เราอยู่เถียงนาค่ะ เจ้าของเถียงนาเพิ่นไปไสวะ
เอื้อย
ฮะ
เครื่องปลูกนาค่ะนะ
เลิศมาก อันเข้าฮั้วเข้าสวนเพิ่นก่อน ป๊าด หนองสา ปลาใหญ่ ปลาคือสิโตใหญ่เนาะ เจ้าของสวนเพิ่นนั่นยังไปจูดไฟอยู่พู้น อยู่กลางท่งพู้น
แล้วปลูกอิหยังแหน่บ่
หลายอย่างเติบเด้
ปลูก เป็นผักกาดกรอบ เดินไปทางนั้น
มันต้น ตะไคร้ กอหน่อไม้
ก็มีดิ มีแต่ผักกาดกรอบ มันหกนำหญ้านี่ หกอีหลีแม่เอ้ย ไปขี้ข้านไปคุณแม่ นี่นะ ข้าน้องนี่มันเจือนมันหยังลง
บ่ หนองละเลิกได้
นี่คือมันเลิก เอานางปล่อยน้ำเขาทั้งหมดดิ
แม่น สะออนเด้ กินกับลาบดิ
ตะลุ่มแห่งกะค่ะ แม่อีมิน มันมักกินกับแกงหน่อไม้ ตำมะฮุ่ง
ต้นมะเขือก็มีพี่น้องเอ้ย พู้น อีแม่ พู้นย่างพู้น อยู่ท่งพู้น เด้งๆ มาแล้วปัดก้นไวๆ <laughs> เออ มีผักบ้งนำอีกได้
ใช่
ผักบ้งผักกาดกอง ยอดงามดีผักบ้งก็ได้ ยอดงามงาม
ถ้าบ่ขี้คร้านถือน่ะ ไปขุดเอามาปลูก
ใส่กะต่านี่แหละมือได้
นี่ไปหาหน่อไม้ บ่ต้องสิมีคือทั้งปลูกเนาะเยอะ
บ่เป็นตาสิมีหน่อไม้
ดูนะ นางเจือน นางเจือนลงมาแล้วนางหันไว้ แล้วก็นางก็ปลูกเอาดิ
<laughs>
ปลูกมะพริกมะเขือ ต้นกล้วยก็บ่งาม ขนาดดินแบบนี้ก็เยอะ ดูสิ แต่มัน
แต่มันงามบัดนี้ มันก็บ่เป็นหัวดอก หัวมันเน่าแล้วบ่จัก เนี่ยสะออนผักบ้งนี่บ่ได้สะออนอย่างอื่นนะ ผักบ้งกำลังยอดงาม ผักบ้งแหละ
สะออนผักกาดกอง
เอ้ย เบี้ยบักพริกก็มี เบี้ยหรือว่าเพิ่นปลูกวะ
นางปลูก
พุ่นมาเลยพี่น้อง ปัดก้นไวๆแล้วพุ่น พุ่น พุ่น พุ่น
แตงไหนเอื้อยเป็นตาสิได้กินอะไรนี่
<laughs> หมากแตงนาง
ที่นางบ่ได้เฮ็ดสวนพุ่นนะ
โอ้ย คือมาฮ้อนแท้บัดนี้ เหื่อเต็มเลย อีแม่อบยังไว้ในนี่ว่าคือฮ้อนแท้วะ เคยอยู่ในห้วยบางหนึ่งคืออยู่เย็นเย็น ฮะ อีหยัง เสือ เครือก้อยก็เอามาปลูกแต่บ่ได้ขุด ในเฮือนก็เต็มอยู่ ทั้งก้อยทั้งมัน บ่มีเลย
แม่ โอ๊ย จะไปแต่งตัวคือลุงใช่ไหม
อีพ่อ เป็นอีพ่อละติแม่
โอ้ย สบายดีพี่น้อง ลูกสิมาสู่หาหน่อไม้โลดต่อพี่น้อง
แม่เป็นตาสิบ่มีแต่หน่อไม้นะ
ขุด
แม่จะพาไปหาทางไหน
ไปเบิ่งนี่นะ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งดอนนี่
โอ้ย
โอ้ย อย่าไปประคบกัน
หลายโตใช่ไหม
เออ หลายเลย เราไปเบิ่งดอนนี่ แล้วบ่ทันได้พอเนาะ
ยังบ่ทันหา อันนี้ก็คือเจ้าของนาเพิ่นนั่นเองครับพี่น้องค่ะ
บ่กล้านี่ได้ส่ำนี้บ่
โดยเนี่ยทางเนี่ย โอ้ย
สามตานี่
แม่น
นี่แม่คือเป่งน้ำบ่
เป่งแล้วมือกับมันคนแห้งมันเนี่ยเป่ง
คือบ่อันไปซะ
บัดสิอัดไปแรกนี่สิอัดกับตกไปแรกครับ บัดสิหว่านปุ๋ยบัดนี้
อิหยังเผากะจะได้ให้ควายมาหย่ำกะนี่
งัว งัวน้อยเจ้ งัวน้อยเจ้เขามากินเด้อ กูไปกินเลย
มื้อนี้ก็สิไปหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
เส
อุ้ย ออกแฮงอะลีพุ่น
แฮงอะลีพี่น้อง
แฮงอะลี อีแม่ อีแม่น่ะมันเกี่ยวแค่แท้
ตกกระตกแคมหวย พอดีแบบ พอดีแบบบ่ฮ้อน โลกะ
โอ้ย ฮ้อนกับสิรวยแล้ว น่าลอยกินแม่ จะน้อยจังไป
กินยังแม่
ม่วง
โอ้ย
คุ้มได้
มักม่วงลูกก็บ่อยากไปได้อีแม่เอ้ย ลูกอยากแนวอื่น
บ่
แม่ก็บ่ไม่
แนวอื่นแม่ก็บ่มีแม่หาบ่ได้
แนวอื่นแม่ก็บ่มี มีแต่แนวในแลบตอดเลยพี่น้องเอ้ย ลูกเต้ามาก็บ่มี
มาสู่อีแม่ไปหาหน่อไม้
บ่ เขาไปกรุงเทพฯ มื้ออื่นเนี้ยเขาสิไปวันที่ 10 เขาสิไปเบิด เขาขึ้นมาฮุบลูกเขาไปเลย งัวเขาลงไปปลาใหญ่บันดงเลย
เออ แล้วบ่มีสาเหตุบ่แม่น่านี่
บ่
อีแม่สาเหตุบ่
บ่แล้วแม่ก็
ท่งกว้างได้พี่น้อง พู้นน่ะ บ่มีทางขึ้น
แม่มันเฮ็ดที่แม่ก็สิบ่ไหวเลย ยังสิไป
ย่านว่าอีแม่สิสู้
บ่ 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 เมื่อย
เรื่องหนทางอยู่ผู้เอื้อย
โดย
พู้น หลังขาวๆ พู้น หนทางมาไกลๆ พี่น้อง อยู่หลังขาวๆ พู้น อันนี้ยังบ่แม่นเด้อพี่น้อง พี้
พี่น้อง
หลังพี้
ได้หรือบ่เลยอะไรก็เขาจะดอนน่ะเรา
อันนี้ซูม 10 เลยนะพี่น้องเอ้ย พู้น
ลุงพลหาแล้วได้เงินนี่พอ
ไกลอีหลีเหรอ
ลุงพลหาแล้ว
อีแม่
ตาดอย ตาดอย บ่ได้ออกมา มีตาดอยบ่ได้ออกมา
ป๊าด
อย่าหายกัน อย่าหายกัน
บ่เป็นหยังถือ
อยู่ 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 ลูกหลาน อยู่ อยู่
พี่น้องเอ้ย พวกกำลังสิก้าวเข้าป่าหน่อไม้
เอ้ย แม่นี่นาเขาบ่อีแม่
นาเขา
คือมาให้ใหญ่งามแท้บ่
นาเขาเจ้าบ่นี่
แม่น อันนี้นาแม่ฮอดแต่ละขั้นนี่ละหนึ่ง
เอาตะกร้าหั้น
ใส่ควายใส่งัวไปแล้วหนึ่ง นั่นนี่แหละของเขา
แม่นบ่นี่ ฮอดป่าพุ้น
ฮอดป่าพุ้นแล้ว ฮอดพุ้นแล้ว ของเขาจองกับปลานี่ ปลานี่เห็ดตัวนี้
ไฮ่นี่คือจะได้ข้าวหลายเนาะอีแม่ ไฮ่นี่
เออ งามเด้อ งาม เขาใส่อัน เขาอันสารคามนะ
อีแม่ อีแม่ จกน้องน่ะ ไล่ไปแล้วก็
นี่ 30,000
ป้า ตัวแบบปานนี้ติ
เออ
30,000 ตะกี้ 30,000 ตะกี้บ่อีแม่
แม่ ข้าวสุกมาง่ายเนี่ย
เออ หากเขากระทบหัวบ่ได้หา
แม่
แต่ว่าหน้ามันบ่ได้
ได้หกตัวแถวข้างน้องกับ เออ หญ้าพญาบ่แม่นหญ้างัวควายกิน
หญ้า
พี่น้อง อีแม่ก็พาเข้าป่าพี่น้องเอ้ย
หาหน่อ
โอ้ย
แม่เอาเห็ดในไสก็มื้อนั้นนะ อีแม่เก็บในไสก็เห็ดนะ
เก็บเห็ดมื้อนั้นนะฮะ นี่แหละสนามนี่แหละ
โอ้ย มีคนหาบ่เจ้า
ให้ลูกกินและปีนี้ เพราะว่านางบ่ได้เฮ็ดสวน
อันนี้เฮ็ดอยู่ได้
แม่นบ่
โดยหน้าภาคนั่น เฮาก็กำลังสิลงเชื่อได้กินดอก เออ
ก็เลยว่าบ่มีสวน
นี่เฮ็ดอยู่
สะพอนและเฮ็ดแจ่เฮ็ดแซ่บค่ะแท้ งัวควายก็เข้าบ่ได้ สวนก็ได้
งัวควายก็มาบ่ได้ นี่นะ อันมาตัวแป้งให้ก็ได้ให้กับขาดก็กินไปกินแล้วไหวพอเริ่มนะ
ให้ใครอันนั้นแม่
ให้บ่าวซ้าย มาแตงแล้วเบิดพอเลิกเคยเท่
อุ้ย หนทางบ่แม่อันนั้นน่ะ
หนทางนั่นน่ะใช่
เอ้า
หนทางไกลๆ วางโคตรนั่นเด้คุณอาว
หนทางไม่ถูก
แป้นปานนั้นติอีแม่
แป้นปานนั้นน่ะ บ่อนบักเวียนตายนี่ก็บ่มีผู้ใดเป็น
เอ้า
เบิ่งในให้ปวกนะ
แม่ซ่าไอ้เบิ่งให้เป็นบุญตราแน่
เฮาเบิ่งเอาความมานี่ดู
โดยเพิ่นคือว่า คืนนี้ก็เจ้าดาทกยางบักใหญ่เฮาว่า
ป๊าด
ทกยางบักใหญ่จุดเต็มคืนนี้ก็ได้
หอมเด้ หอมดอกเห็ดเด้
เห็ดงาม
เห็ดปวกสามดอก
ไปเอาอยู่ไส
เห็ดปวกก็ยังออกอยู่เนาะ
โอ้ สามดอกนะ
อีแม่
มันสิไปพอได้พอดีได้ถือข้าว
ป้า ถือข้าวถือน้ำ
หน่อไม้ก็ได้
อันนั้นหน่อไม้
หน่อไม้ก็ได้ แต่เพิ่นเอาดอกหน่อไม้ก็
เออ
เอาส่ำนี้แหละ
อยู่แปนเบิดเลยเนาะ
แปนเบิดเลยล่ะ
แปนให้เจ้าเขียดเนี่ย
บ่แล้ว บ่ดอนตัวนี้
โอ้
ดอนเห็ดปวกได้ เห็ดปวกออกได้ดอนนี้
แม่นอยู่
มันแปนแล้วมันก็บ่ออก
บ่ออกเลยเดี๋ยวนี้
เออ
แล้วสิออกทีหลัง
มื้อนี้แหละนะ
เพิ่นได้เห็ด
มื้อนี้นะคือสิกินข้าวง่ายอยู่ดอนตัวนี้เนาะ
ไปดอนใดก็สิเป็นเรื่อยๆนะ
บ่แล้วเผื่อสิแล้วดอนนี่เด้ยังบ่ได้ทั่ว เออ แล้วขึ้นฟ้าดอนได้สว่าเป็นทางยาง
โอ้ย
ไปกลางคืนก็เต็มทง ไปกลางเว็นก็ได้หรอก บ่ได้อยู่ได้กินแล้วนะ
บ่ได้อยู่ได้เซาแต่ได้กินนี่แม่ พี่น้องเอ้ย สิได้หน่อไม้จักอัน เห็ดจักดอก มันรอมาลุ้นนำกันพี่น้องเด้อ เลาะป่าค่ะ
อันมันได้เครื่องตาได้แม่เด้อ สมกับตาเด้อ
ก็คาดไว้ก็ว่าสิได้มันถอดอยู่แล้วบ่ว่าไปเลย
โอ้ย เสียมกับสองเสียมพี่น้องเอ้ย
เสียมลูกสาวอันหนึ่ง สิได้จักดอกเด้ แม่พามานี่
สองมือครับคนละข้าง
ใส่สูทแปลกประหลาดมา อันนี้เอาเรา หาเห็ดเนี่ยซ้ำไปหารับจ้างดำนาเนาะ อยู่ไส หาเบิ่งหน่อไม้ก่อนพี่น้อง แม่ซ้อนพาเลาะมานี่ ลูกสาวลูกชายก็ย่างนำ เขาเอาในใช่ไว้นำอันเห็ดนะ ลงแล้วพี่น้อง ลงห้วยเลย ย่างก่อนนี่ก็ได้ เออ วน หน่อไหล ทางนั้นเด้ใส่แม่
ทางนั้นก็ไปเบิดทุกทางเลย
ธรรมชาติพี่น้อง มีน้ำก็ลงกินนะ เออ มีน้ำเนาะทางเทิงเนาะ ทางลุ่มบ่มีน้ำเด้ คุณอาวได้เห็ดแล้วพี่น้อง เห็ดอะไร เห็ดกินนั่นแหละ อ้าว อุ้ย
เห็ดกินเหรอวะ
เห็ดยาง เห็ดยางแหละ เบิ่ง พี่น้อง อีแม่เบิ่งกว่า เห็ดอะไรคะ เห็ดยางไหม
เห็ดหน้างัวนะ เห็ด
เห็ดหน้ามองบ่
แม่น เห็ดกาบยาง เห็ดหน้างัว
โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันจนขาวเบิด
จนมันบานเนาะ
แกงใส่หน่อไม้แซ่บได้
โดย
แกงหน่อไม้ก็เครื่องแกง แต่มันลูกกับบ่ปานใดแม่เอ้ย
เนาะ มันไม่มีแนว
แกงใส่เห็ดใส่หยังมาใส่นี่
แกงใส่เห็ดแล้วมันจังแซ่บ มาลุ้นกัน อีแม่โอ้ย สิได้จักอันอยู่แนวทางแนวแทงลูกจ้า
เออ แม่น แม่นก็ดำ เดี๋ยวขอเห็ด เอาเห็ด ขอหน่อไม้
บ่มีแนวทางก็เอาด้ามเสียมแหละแม่ว่า
อ้าย ตายละ สิเป็นจังซี่ กอนี่ของลูก กอนี่ของแม่
เออ ก็แม่ ก็ลูกไปที่บ้าน
อันนั้นของลูก อันนี้ของแม่
แต่
แม่กิน
แม่กิน <laughs> แม่กินก่อน <laughs> แต่แม่กินก่อนลูก ลูกกิน
แม่บ่กินฮอดบ่าวกิดบ่
อ้าย แม่ผัวลูกได้ แต่สิมี
น่ะ ว่าแล้ว ถ้าบ่เสาะน่ะบ่เห็น
อันใหญ่บ่ เป็นตาอันสิใหญ่แท้ๆ ก็ออกมานะพี่น้อง โอ้ย ซูม ซูมคือหยังนี่ จุบ
เสียวฟันได้พี่น้อง ได้แล้วพี่น้อง กดไลค์กดแชร์
ถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ย อ้อย อันใหญ่ดู อ่ะ เสียมกับไปตัดสิรุดแท้ๆ ด้ามมันกะ ชึก บาดสาม บาดสี่
ขึ้นจะไปหา อุ้ย แหน
อ้า
อันแรกแหกหมานพี่น้องป้องปาย กดไลค์กดแชร์
หน่อแรกที่คุณอาได้ใหญ่มาก
แม่น เกือบขาวแม่เอ้ย
เกือบขาว โอ้ย เกือบทำนางขาวอะไร
เออ น้ำพ่อน้ำ
คุณอาเรียกไปดูอะไร โอ้ย
พี่
อิหยัง
โอ้ยพี่น้อง
อ้า อ้า นี่ มันรอลูกอีกแล้ว นี่ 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 บักใหญ่ไงแม่เอ้ย แม่มาเอาได้ไหมนี่ แม่นี่ ขึ้นมาเอานี่ นี่บักใหญ่เนี่ย
ตักขลุ่มบ่ได้บ่
ขึ้นได้บ่วางนั่นนะ เทิง โอ้ย โอ้ย นี่แม่มันรอลูกอยู่นี่นะนี่
โอ้ สุกๆ อยู่เนาะ
บักใหญ่จังใด
นั่นแหละจ้ะ
นี่เอาพี่น้องเอ้ย
โดย หน่อไม้
หน่อไม้
อยู่อีลอยเห็น
มันตั้งถ่าหนูคือมื้อนั้นน่ะ คุณอาเอ้ย
เป็นหนึ่งได้ อีลอยมาถือปอง
โอ้ย อีแม่ตกซะ กระต่ายก็ยังขึ้นมานำ
นี่แหละ
พี่น้องเอ้ย ใส่หน่อไม้
เออ นี่เด้ โอ้ย พี่น้อง น่ะ งามงาม
โอ้ย อีแม่ คืองามแท้
พี่น้องเอ้ย
พาด
มาผัดเป็นขลุนอยู่บ่
โดย ปาดคือสิเลิกเติบ
นะ
โอ้ย อีแม่คืออ่อนแท้
อ่อนนะ มันคือบ่อ่อนนะ
พี่น้องเบิ่ง
โอ้ย พี่น้อง
โอ้
ใหญ่ปาด
อ้าย
เทิงขาวเทิงงามพี่น้อง
โอ้ย อีแม่ คือมึงงามแท้ อีแม่คืองามเป็นตาแซ่แท้ อ้าย ยาวอลาดอยู่
เดี๋ยวจะพี่น้อง
ผู้งามอันนี้ได้
งามเลยเรา แม่
หลายแล้วสองอันพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
มันหลด มันหลดอันโผล่มาถ่าลูกอยู่อีแม่เอ้ย เนาะ บ่ต้องยากซอ อ้าว เรียกอะไร หน่อไม้บ่คะ อีหยัง โอ้ย ต้นมะขอ
หน่อไม้เสาะเห็นแล้วแหละ โอ้ สิน้อยหรือสิใหญ่
น่วงหนึ่งเนี่ยบ่ได้ยากเสาะเลย มันโผล่ให้เห็นโลด เห็นแล้วพี่น้องอันหนึ่ง
หน่อนางขาวพี่น้อง
อ๊าด
ใช่ ฉันเห็น ฉันหมานนะ กดไลค์กดแชร์เดี๋ยวนี้
เห็นแต่ปลายมัน อันใหญ่เลย
ใช่ เราจะได้แกงกินแซ่บๆ ก็วันนี้แหละ
เราเบิ่งพี่น้องจ้า มันลึกมากเลย ตัวของหนูเห็นวงหนึ่งน่ะงาม
อุ้ยอันใหญ่อะไรได้เอื้อย
อุ้ย
ใหญ่อะไร
ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย
แม่นเหงาใหญ่เหงา
ก็ออกมา ใหญ่เหงาบ่ น้อยไปอีแม่ <laughs> ใหญ่เหงาอีแม่น้อยไป อ้า <laughs> ใหญ่อะไรอีแม่เอ้ย
ทางคุณแม่ก็ใหญ่เลย
<laughs> อ้า ใหญ่เหงาน้อยไปพี่น้องจ้า <laughs> ไปแกงสับแซ่บได้มันหน่อขาวเนาะ
ซับกันเด้อ
น่าจะสับแล้วโอ้
คืออ่อนแท้
คืออ่อนแท้
โอ้ยกูซับอ่อนโพด
โอ้ย คุณสับอ่อน
โอ้เสียดายอ่ะ
โอ้ย
ซับอ่อนเกินไปอ่ะ
อ้าย ป้า
กดไลค์กดแชร์
พี่น้องเอาบอกไงโอ้ยมืดมุมนี้นะ
กดแชร์สิ นั่นสิ
อ้ายน้องบอกไงเลยพี่น้องตัวนี้ กดไลค์กดแชร์สิคะรออะไร ได้แล้วอิมอ่านบอกทั้งใหญ่ทั้งขาวอีแม่เอ้ย
โอ้ยแม่เอ้ย
น้องจ๋ามันตั้งถ่ายอีกแล้วนี่ มันตั้งถ่าสาวเอื้อยอีกแล้ว ใส่ชุดตัวนี้มาอะไร มาอันเว้ย โอ้ยแต่ขา สับอ่อนพดพี่น้อง ผมบักใหญ่เลยตัวนี้ อีแม่เห็นแล้วว่าสั่นพี่น้อง
ได้
อย่าใส่แม่กะกีดเถอะบ่
อยู่เลิกเลิกนะ แม่หัวหน้า
ป้า พี่น้อง <coughs> อีแม่มันคืออยู่โลกแท้นี่นะ
เลิกแท้เลิกว่า อยากแต่ว่า เลิกแท้เลิกว่าแต่ว่า
นี่พี่น้องหน่อไม้เฮามีแต่อันขาวๆได้นี่ เดี๋ยวมาพูดอีกอันหนึ่ง มันคืออยู่โลกแท้แม่
จังว่าเลิกแท้เลิกว่าแต่ว่า
น้องคืออยู่โลกแท้ กะมาอยู่ได้มันนี่นะ สามแม่ลูกไปหากับธรรมดาแล้วเนาะแม่เนาะหาแนวทางแนวแทง
โดย แม่
แล้วใส่แม่ก็เบน
เดี๋ยวสิเขี่ยขี้ดินออกก่อน
<laughs> พี่น้องเอ้ยรอเบิ่งเด้อพี่น้อง มันอยู่กับโกนบึ้งพู
โดยเลิกว่าพี่น้องเอ้ย
เลิกอะไรอันรอ
แต่คุบมาเลย
อีแม่คุดมาเลยคุดหน่อไม้
อันนี้นะ แล้วกันเอาขี้ดินออกขาๆก็ร้อย
พี่น้องเอ้ย นัวคุดมันเลยอีแม่
แต่คุดเผือกคุดมัน อันนี้พี่น้อง
อันนี้ขาวๆเลยได้
โดย ขาวแท้ขาวอ่ะ
แม่ดินออกก่อน
เจ้าแม่
นี่พี่น้องเห็นกัน
นี่ๆ พี่น้องเอ้ย
อ๋อ คือขาวงามแท้อีแม่
ขาวเป็นฝุ่นเด้อพี่น้อง มึงเด้อสิน้องสิสับบัดนี้
อีแม่ เข้าไปอีกได้บ่
ฮะ ได้ มันสิไปยัง
เออ มันคุ้งแล้ว คุ้งเหงาเลยบ่
เออ
คุ้งแล้ว
เอาเด้อพี่น้องสิสับเด้อบัดนี้
โอ้ยแม่ มันอันนั้นแข็งโพด อ้าย <laughs> อีแม่ดึงเอาวางนะโดย
เอาวางนี่เนาะ แน่
อ้าย
บาดเดียว
ขาดเลย
พี่น้อง
เอา
โอ้ย ขาวงามพี่น้องเอ้ย ป๊าด
เอ้ย พี่น้อง
นี่ได้สิกินหวานเลยเว้ย
อีแม่ คือมันออกขาวงามแท้
จังหวะหนะหนึ่ง
โอ้ย สองอัน
โดย
อ๋อ สองอัน
สองอันเด้อพี่น้อง โอ้ย
ไอ้แม่ อันใหญ่แท้
น่ะ สองอันพี่น้อง
สับขึ้นมาเถอะอีกแม่ สองอันได้
เอาวาง วางนี่เนาะ
โดย โอ้ยแม่ แข็งโพด แข็งโพด
มันถืกลำมันบ่
ถืกลำมัน
น่ะ หมาย
ถืกลำมันได้
เนี่ย
โอ้ยแม่ ขาดแล้วปะจ๊ะขนาด
จักเลย เออ อันนี้ก็ขาวครับพี่น้อง ขาวจุนพูนนี่พี่น้องเอ้ย ว้าติ
เปิดแล้วปะจักหรือยัง
จังหวะ
ข้างนั้นเด้แม่
จะเบิ่งข้างนั้นแหละจังหวะ
เอียงขาวๆ ไม่บ่ ไม่
เบิ่งข้างกัน
มีพี่น้อง
ได้สองอัน สองอัน พี่น้อง กอเดียว
อีแม่มานอลี
บ่มี
พี่น้อง ได้สองอัน ป๊าด
พี่น้อง
จับยกด้วยแม่
จะเป็นว่าขาวงามพี่น้องนะ มีใหญ่ซ้อนมาเพาะกอเดียวเลยสองหน่อ
มานะลี มีแต่หน่อขาวๆ มื้อนี้อีแม่ได้อันขาวๆ พุ้น โอ้ย พอแกงเลยซ้ำนี่นะ
แม่น ตอนนี้มันกับคำแกงมันกับพ่อแกง
อีแม่บ่ถมไว้บ่ โดย แม่บ่ถมไว้บ่ ถมไว้ก่อน อีแม่ อย่าเอาของผัวหนูมาล้อเล่น <laughs> อีแม่เห็นอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ย เดี๋ยวพี่น้อง พูดกับไกลไปไกลมาเสาะไปไหมเนี่ย ยังเสาะไปไว้เดี๋ยวนี้แหละ พัดมาสูงอกตัวนี่ไงเราก็มา
อีแม่มันขึ้นเหี่ยวเลยเนาะ
มันขึ้นเหี่ยวเลยพี่น้อง
ปากใหญ่
นั่นน่ะ พี่น้องเอ้ย นั่นน่ะ
ขึ้นเหี่ยวเลย เขาคิดว่าหน่อไม้ เขาคิดว่าไม้
เขาคิดว่าลำมันเนาะ เขาจะบอก
โดย
เด้อพี่น้อง มีใหญ่สิซับเบิ่ง
โอ้ย แข็งพุ้นไปจากแม่
บ่ มันถืกอัน
ถืกตา
คือถืกกระบวนการ
โอ้ย พี่น้อง อันบ้า
คือบ่ขาจะเกือบเลยอะ
แม่คอยหัวถือ
ป๊าด
อ้าย คุณอาวเอ้ย
ป๊าด
10 เท่าพุ้นใด
สามกิจ
สามกิจ
สามกิจจะสิเท่า
ป้า อันบักใหญ่
เดี๋ยวบอกมันพี่น้องตัวนี้
คิดว่าหน่อขาวไปแหละ เพราะว่าอันบักใหญ่บ่ได้ขาวพี่น้องเห็นหมดนะ
นะพี่น้อง โอ้
ย แม่ขาวงาม
งามเลย
ขาวงามเลย ขาวงามเลย
ขาวงามพี่น้อง ฮะ ใหญ่เติบ นี่ พี่น้องเอ้ย ได้แล้วพู้น
อันบักใหญ่เลยคุณเอาเอ้ย เต็มไม้เต็มมือเลย
พูด
ค่ะ ไปถ่ายคุณเอาก่อน อีแม่กำลังสิเอาขึ้นมาอีกอันหนึ่ง
พี่น้องสิสับเบิ่ง บ่ได้สิใหญ่ให้น้อยครับเด้อ ถ้าลุ้นเบิ่ง ถ้ารอลุ้น
โอ้ย อีแม่ <laughs> ถ้าดึงเชือกอีแม่ ดึงทื่นเลย มันอันขาว โอ้ อันบ่ใหญ่ โอ้ย อีแม่ อีแม่พอแล้วแรงอยู่ได้
เออ
อ้าย คุณเอา เหงาใหญ่ เหงาใหญ่ อ๋อ หน่อไม้ฮะมื้อนี้
พอแกงเลย
ปาด พี่น้องเอ้ยๆ
มีแต่หน่อขาว
เป็นแต่ขาวๆ
ไป
มานอหลีมื้อนี้